จังหวัดเพชรบูรณ์จัดประชุม กศจ.ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะประธานคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการเขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง โดยก่อนการประชุมดร.ธวัช กงเติมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการจังหวัดได้ขอให้ประธานได้มอบกระเป๋าเอกสารให้แก่คณะกรรมการกศจ.ทุกท่านโดยในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดได้ขอให้ดร.พิษณุ ตุลสุข ศึกษาธิการภาคสิบเจ็ดเป็นผู้มอบ ทั้งนี้การประชุมในวันนี้มีเรื่องเสนอเพื่อทราบจำนวนสิบเรื่องและมีเรื่องเสนอเพื่อพิจารณาจำนวนยี่สิบสี่เรื่อง จึงทำให้คณะกรรมการต่างร่วมกันประชุมเพื่อรับทราบและพิจารณาตัดสินในประเด็นต่างๆหลายประเด็นและใช้เวลานานพอสมควรโดยเสร็จสิ้นการประชุมในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา สำหรับรายละเอียดการประชุมจะได้นำเสนอในโอกาสต่อไป
ในเรื่องดังกล่าวลงไปเติมเติมกันไป ซึ่งออกสู่ หลายแจ้งที่ประชุมเพราะว่าผมผมมั่นใจว่าส่วนราชการหลาย ส่วนราชการใช้ประโยชน์แบ่งรอบแบ่งรอบกัน